ครับผม สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับ มาดูแปลงนาเช่นเคยนะครับ กับบรรยากาศลมเย็นๆนะครับเนาะ ก็ลมหนาวเริ่มมาแล้วนะครับผม ก็มีหลายท่านนะครับที่สอบถามเข้ามาเรื่องการใส่ปุ๋ยรับรวงนะครับ ว่าใส่ปุ๋ยช่วงนี้นะครับ ก็วันที่ถ่ายคลิปนะครับ ก็ประมาณวันที่ 7 ตุลาคมเนาะนะครับ ซึ่งก็ข้าวก็เริ่มกลมหมดแล้วนะครับเนาะ ตั้งท้องหมดแล้วนะครับ โดยเฉพาะข้าว กข 6 แล้วก็ข้าวมะลิ 105 นะครับ ส่วนข้าวอย่างอื่นนี่ก็คือออกรวงแล้วนะครับเนาะ เริ่มทยอยออกรวงกันหมดแล้วนะครับ ก็เหลือแค่ข้าวหนักนะครับ ก็มีหลายท่านที่ประสบปัญหาในเรื่องของน้ำท่วมนะครับ น้ำท่วมแปลงนาก็ไม่สามารถใส่ปุ๋ยรับรวงได้นะครับ ก็ช่วงนี้ก็น้ำเริ่มลดแล้วนะครับเนาะ ก็มีหลายคนที่สอบถามเข้ามาว่ายังใส่ปุ๋ยรับรวงได้ไหมนะครับ ก็ถ้าพูดถึง ณ ตรงนี้นะครับ ข้าวยังไม่ได้ออกนะครับ ข้าวงานเนาะนะครับ ยังไม่ได้ชูช่อออกรวง ก็ถามว่ายังใส่ปุ๋ยได้ไหมนะครับ ถ้ายังต้องการใส่ก็คือยังใส่ได้เนาะนะครับ แต่ว่าต้องใส่ปริมาณที่น้อยลงเนาะนะครับ จากเดิมนะครับเนาะ ซึ่งปกติแล้วนะครับ ผมใส่ปุ๋ยก็คือก่อนข้าวตั้งท้องอยู่ที่ประมาณ 30 วันนะครับเนาะนะครับ ก็ไม่ช้ากว่านี้ไม่เร็วกว่านี้นะครับ หรือเต็มที่ก็คือก่อนข้าวนะครับตั้งท้องประมาณ 25 วันเนาะนะครับ แต่ตอนนี้คือมันเลยเวลามาแล้วนะครับ อันนี้ผมใส่ปุ๋ยไปแล้วประมาณ 20 วันหรือ 3 สัปดาห์นะครับเนาะนะครับ ก่อนข้าวตั้งท้อง คือตอนนี้ก็คือหลังจากใส่ปุ๋ยก็ต้นเขาก็จะสมบูรณ์แล้วนะครับเนาะ แล้วก็คนที่ต้องการใส่ตอนนี้ก็คือยังใส่ได้นะครับ แต่เรามาต้องมาดูปริมาณในการใส่แล้วก็สูตรปุ๋ยที่ใช้เนาะนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับเนาะ ผมใส่ปุ๋ยรับรวง ผมก็จะใช้ปุ๋ยที่สูตรตัวหน้าสูง แล้วก็ตัวท้ายสูงนะครับ ตัวกลางต่ำก็คือเน้นธาตุไนโตรเจน แล้วก็เน้นธาตุโพแทสเซียมนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ สูตรตัวหน้าสูงไนโตรเจนมันก็ช่วยในการบำรุงเกี่ยวกับเรื่องใบเรื่องลำต้นนะครับเนาะ ให้ลำต้นเขียวนะครับเนาะ เพราะมันต้องการสังเคราะห์แสงนะครับ เพื่อมาปรุงอาหารบำรุงต้นบำรุงท้องอะไรเขานะครับเนาะ แล้วก็สูตรตัวท้ายสูงก็คือมันจะเปลี่ยนพลังงานจากที่มันสังเคราะห์แสงมา มันก็ลำเลียงพลังงานมาสู่เมล็ดนะครับ ข้าวทำให้เมล็ดเขาเต็มนะครับ สร้างแป้งอะไรพวกนี้นะครับ จำเป็นต้องใช้สูตรตัวหน้าสูงแล้วก็ตัวท้ายสูงเนาะนะครับ คราวนี้นะครับ ปุ๋ยที่ผมใช้ผมก็จะใช้ปุ๋ยสูตร 20 5 25 นะครับ หรือนะครับ ปุ๋ยสูตร 15 5 20 ประมาณนี้เนาะนะครับ คือตัวหน้าสูงตัวท้ายสูงนะครับ แต่หลายคนก็ต้องการใช้ปุ๋ยยูเรียก็ใส่ได้เนาะนะครับ ยูเรีย แต่ว่ายูเรียการใช้ยูเรียก็คือต้องใส่ด้วยความระมัดระวังนะครับ ยูเรียนี่เหมาะสำหรับคนที่อาจจะมีทุนน้อยเนาะนะครับ ทุนน้อยแล้วก็ใช้ปริมาณที่น้อยนะครับเนาะ เพราะนั้นนะครับ ถ้าเกิดใครที่ใส่ปุ๋ยช่วงนี้ก็จะลดปริมาณลงนะครับเนาะ ปกติผมใส่รับรวงก็อยู่ที่ประมาณ 18 ถึง 20 กิโลกรัมต่อไร่นะครับ แต่ถ้าเกิดเราใส่ช่วงนี้ก็แนะนำว่าให้ลดลงนะครับ ก็ไม่ควรเกิน 10 กิโลกรัมต่อไร่ เพราะอะไร เพราะว่าวันนี้ก็ประมาณวันที่ 8 นะครับ 7-8 ตุลาแล้วนะครับ ก็ประมาณวันที่ 15 ถึง 20 ข้าวพวกนี้ก็จะออกแล้ว ก็มีเวลาอยู่แค่ประมาณ 1 สัปดาห์นะครับ 1 ถึง 2 สัปดาห์ข้าวก็ต้องออกรวงแล้วนะครับ เพราะนั้นนะครับถ้าเราใส่เยอะไปก็มันจะมีปัญหาเรื่องหนอนกอแล้วก็หักคอรวงนะครับเนาะ แล้วก็ปุ๋ยที่เราหว่านมันก็ตกสะสมในดิน เพราะว่ามันก็ไม่ได้ย่อยสลายหรือพืชก็ไม่สามารถนำไปใช้ได้หมดนะครับ เพราะระยะเวลาของปุ๋ยมันก็ค่อนข้างนานเลยทีเดียว เพราะนั้นนะครับถ้าเราใช้เยอะไปมันก็มีผลกระทบนะครับ ทั้งต่อตัวข้าวเองที่มันอาจจะรับเยอะเกินไปแล้วจะมีปัญหาเรื่องหนอนกออะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ดินนะครับเนาะถ้าเกิดมีปุ๋ยหรือสารเคมีตกค้างก็ทำให้หน้าดินมันแห้งมันแข็งนะครับ เพราะว่าในปุ๋ยบางทีมันก็มีเขาเรียกดินขาวปะปนอยู่เนาะนะครับ เพราะนั้นเราก็ใช้ด้วยความระมัดระวังนะครับ โดยเฉพาะในช่วงของข้าวใกล้ออกรวงแล้วนะครับ เพราะนั้นนะครับปริมาณปุ๋ยนะครับถ้าเราใช้ปุ๋ยสูตรประมาณตัวหน้าสูงตัวท้ายสูง เช่น 15 5 20 หรือ 25 25 อะไรพวกนี้ก็ไม่ควรใส่เกิน 15 นะครับ 10 ถึง 15 กิโลต่อไร่นะครับ ถ้าใส่ช่วงนี้ แต่ถ้าเกิดเป็นยูเรียต้องน้อยลงมานะครับ ต้องไม่เกิน 10 กิโลกรัมต่อไร่นะครับเนาะถ้าเป็นยูเรียนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณ 7 8 9 10 ประมาณนี้นะครับเนาะ7ถึง10 กิโลกรัมต่อไร่ ก็คือเป็นปุ๋ยแต่งหน้านะครับ เราแค่แต่งหน้าเฉยๆนะครับยูเรียเนาะนะครับ อย่าใส่ในปริมาณที่เยอะนะครับเนาะนะครับ เพราะว่าที่เราแต่งหน้าเพื่อให้ใบเขาเขียวนะครับ แล้วก็สร้างแร่ธาตุไนโตรเจนในการช่วยในการปรุงอาหารอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ทำให้มีปริมาณแป้งนะครับในเม็ดข้าวเยอะทำให้เมล็ดข้าวเต็มไม่เล็กลีบนะครับ แต่ถ้าเกิดใส่เยอะไปมันก็เป็นผลเสียเนาะนะครับ เพราะนั้นนะครับคนไหนที่ยังต้องการใส่อยู่นะครับ ใส่ปุ๋ยก็คือสามารถใส่ได้นะครับ ก่อนข้าวออกรวงนะครับ แต่ก็ไม่ควรเกินวันที่ 10 นะครับเนาะ10 ตุลานะครับ หรือช้าสุดก็ 12 13 ตุลานี้ก็น่าจะไม่แนะนำให้ใส่แล้วนะครับ แล้วอันนี้ถ้าสมมติว่าข้าวมันงามมากแล้วจำเป็นต้องใส่รับรวงไหมอันนี้ผมก็ยังใส่เนาะนะครับ แต่ถ้าเกิดช่วงรอบแรกนะครับ ข้าวมันงามนี้ผมไม่ใส่เพราะอะไรเพราะว่าการใส่ปุ๋ยรอบแรกแค่บำรุงลำต้นนะครับ เรื่องของรากการแตกกอนะครับบำรุงต้นบำรุงไปแต่ข้าวมันงามอยู่แล้วนะครับ อย่างเช่นพวกข้าวปีนี้ผมไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะครับ รอบแรกเนาะก็รอใส่รับรวง แต่คราวนี้ข้าวมันงามแล้วนะครับ แต่ผมก็ยังใส่ปุ๋ยรับรวงเหมือนเดิมเพราะอะไรเพราะว่าธาตุอาหารบางชนิดนะครับ ที่ข้าวต้องการโดยเฉพาะธาตุโพแทสเซียมอะไรพวกนี้นะครับ มันจำเป็นในการ ช่วยให้เมล็ดข้าวมันเต็มนะครับ ถึงแม้ข้าวมันงามนะครับ แต่มันไม่มีแร่ธาตุโพแทสเซียม มันก็เขาเรียกอะไร บ้าใบนะครับเนาะ ข้าวมันก็จะลีบนะครับเนาะ ลีบ แล้วก็เมล็ดไม่เต็มนะครับ ผลผลิตเราก็น้อยลงเนาะนะครับ เราจะสังเกตเห็นพวกข้าวที่ใบเขาเยอะนะครับ ก็คือตามต้นไม้นะครับเนี่ย ร่มไม้นะครับเนี่ย โดยเฉพาะที่เป็นร่มไม้นะครับเนี่ย พวกใบไม้มันหล่นลงไปแล้วมันได้สะสมธาตุอาหารเยอะ ก็ข้าวพวกนี้มันก็จะทำให้ต้นสวยนะครับ ต้นงามนะครับ แต่ว่าเมล็ดเขาไม่เต็มนะครับ บ้าใบอะไรพวกนี้เนาะนะครับ เพราะนั้นก็เลยจำเป็นต้องใช้ธาตุโพแทสเซียมนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่ไถกลบตอซังข้าวอันนี้มันก็แร่ธาตุโพแทสเซียมมันมีอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าแร่ธาตุโพแทสเซียมนะครับที่เราใส่ไปในนาข้าวมันก็จะสะสมอยู่ที่ตอซังข้าว หลังจากเราเก็บเกี่ยวผลผลิตเนี่ยในตอซังข้าวจะมีแร่ธาตุโพแทสเซียมค่อนข้างเยอะ ค่อนข้างสูงนะครับเนาะ เพราะนั้นนะครับ ใครที่ไถกลบตอซังข้าวก็จะมีประโยชน์นะครับ ในช่วงของข้าวออกรวงนะครับเนาะ นะครับ เพราะว่าหลายคนก็อาจจะสงสัยว่า อ้าว เวลาไถกลบตอซังข้าวทำไมต้นข้าวมันก็ยังไม่โตไม่สวย แต่ว่าผลผลิตมันจะเยอะกว่า สังเกตไหม เขาเลยแนะนำว่าถ้าใครสามารถไถกลบตอซังข้าวได้ก็แนะนำให้ไถกลบตอซังข้าวไว้เลยนะครับเนาะ เพราะว่าผลพลอยได้ก็คือเนี่ย ก็คือแร่ธาตุโพแทสเซียมมันก็ส่งผลในช่วงข้าวออกรวงนะครับ ทำให้แป้งมันเยอะนะครับ เมล็ดเขาเต็มเนาะนะครับ ที่มันสร้างแร่ธาตุอาหารอะไรพวกนี้นะครับ มันก็มีประโยชน์นะครับ มีอินทรีย์วัตถุนะครับเนาะ แล้วก็ลดปริมาณปุ๋ยลงนะครับ อันนี้ผมก็ไถกลบตอซังข้าวเนาะนะครับ แต่ละปีก็ไถกลบไว้นะครับเนาะ ดีกว่าที่ปล่อยให้มันย่อยสลาย หรือบางทีวัวควายก็มากินหมด แล้วก็ไถกลบไว้นะครับ อย่างน้อยมันก็มีประโยชน์นะครับ ช่วยให้ดินโปร่งนะครับ ร่วนซุยนะครับ เวลาเราหว่านมันก็ทำให้ต้นข้าวมันเจริญเติบโตดีนะครับเนาะ เนี่ยถ้าเป็นนาดำก็จะแตกกอดีเนาะนะครับเนี่ย อันนี้ก็คือที่ผมใส่ปุ๋ยแค่ครั้งเดียวนะครับ คือใส่ปุ๋ยรับรวงแล้วก็ทำนาหว่านตัดข้าวนะครับ ข้าว กข 6 แปลงนี้เนาะนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูผลผลิตนะครับ การทำนาหว่านแล้วตัดข้าวแล้วก็ใส่ปุ๋ยแค่ครั้งเดียวมันจะเป็นอย่างไร แต่ว่าโดยรวมเท่าที่ดูก็ต้นถือว่าโตสมบูรณ์ใบเขียวเข้มนะครับ ข้าวงามใช้ได้นะครับเนาะ ก็เดี๋ยวรอดูนะครับ ส่วนคนไหนที่ต้องการใส่ปุ๋ยช่วงนี้น้ำลดก็ใส่ได้เลยนะครับเนาะ แต่ว่าลดปริมาณปุ๋ยลงแค่นั้นเองนะครับเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ใครมีข้อสงสัยข้อแลกเปลี่ยนในการทำนานะครับ ก็สามารถเข้ามาพูดคุยได้นะครับ เอาประสบการณ์มาแชร์กันนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับผม ไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ